ราชาเดียวความก็ได้ค่ะอยู่กับผมเอง bearsmile channel วันนี้กิจกรรมร้านหมูกระทะสไปเดอร์แมนของผมเอง ไปดูกันโอเค ตอนนี้เราต้องหาร้านของเราก่อนนะครับ เจอแล้วร้านของเราโอ้ย ไปไปไป นี่ก็คือร้านของผม ฟาร์มมาตั้งนานแล้วครับว่าตั้ง 6,000 บาทกล้วย วันนี้ไม่มี Robux นะครับมีแค่1 Robux ไม่สามารถซื้ออะไรได้นะครับในร้านแห่งนี้ได้สายฟรี โอเค ไป รับครับรับครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วนะครับ โอเคนะครับไปครับไปเลยไปเลยโอ้ยรวยเลยรวย โอเค กด โอ้ ไม่ถูก ไปเสียบก่อน โอเค โอ้โห ผนัง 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 ผนังแล้วว่าเยอะจังเลย2,000 บาทหรือว่ามันแพงจังเลยเนี่ย ไม่ อู้มีซ่อนตรงนี้ด้วยอะไรอ่ะ ของอย่างใหญ่ อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับ โอเค เดินต่อไปแล้วก็รับตังค์ ลูกค้าทิ้งตังไว้ไม่เอาผมต้องกัดตังร้าน เสร็จแล้วก็อยากได้เหมือนกัน นะ แต่ไม่มี Robux ทำไงดี ส่งเสียงส่งส่งมาจริง ร้านหลังนั้นเจ๊งแน่นอนเพราะว่าร้านเราคนรวยคนรวยนะครับ โอเค รับตังค์รับตังค์ อร่อยจริงๆกิจกรรมร้านหมูกระทะของเรา EP ที่ 41 โอเคลูกค้าทิ้งตังไว้เราต้องได้ไปเก็บกับพนักงานเลยนะจ๊ะลูกจ้าง จะลกลง ไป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  ไปนั่งโต๊ะไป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  คุณก็ ไปนั่งโต๊ะเลยครับไปนั่งโต๊ะเลยนะครับ ไปครับไปนั่งโต๊ะไปนั่งโต๊ะ รีบไปนั่งโต๊ะเลยคุณผู้หญิง ขอโทษทีครับโต๊ะเต็มนะครับ คุณผู้ชายรอไปต่อนะ โอเคเอากระทะไปเสิร์ฟ เราก็ต้องเอากระทะไปให้เขา จึ๊บ จึ๊บ รอสักครู่ กินให้เต็มที่กันเลยกินเก็บตังค์เก็บตังค์ อย่าเติมวิ่งไวสักหน่อยอะแต่ไม่มี Robux มีแค่หนึ่ง Robux ใครจะมีปัญญาซื้อวะ <laughs> 有生死死โอเคนะคะไปไปไป ซื้อเก็บตังค์เก็บตังค์ ว้าว 17,000 เลยหนู คนรวยจังเลยเนี่ยไปแล้วครับไปแล้วครับไปเลยไปเลยไปเลยไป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  กิจกรรมร้านหมูกระทะของเราเตรียมกระทะไว้ด้วย ไปครับไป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 ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปโต๊ะเต็มเลยนะครับรอก่อนนะครับ จุด ไป จุด โอเค กินให้อร่อยนะครับอย่าลืมเอาตังมาก้อนหนึ่งด้วย ตังก็มาได้มาก้อนหนึ่งแต่ไม่ได้น้อยจัง โอเคนะคะทุกคน มาไว้นี่ ไปไปไปหมูกระทะต้องการตังค์เว้ยคนรวยทุกคนต้องการรวยเดียว โอเคนะครับ โอเค รับจ้าง รับลูกค้าไปโอ้ย
คลิปอยู่ เดี๋ยวถูกลิขสิทธิ์ไป
ไปครับไปเลย โอเคคุณผู้หญิงสองคนนี้รอก่อนกระทะยังตอนนี้โต๊ะเต็ม
มีลูกค้ากี่คนครับวันนี้
ไม่รู้นะครับ
โอ้เต็มเลยเดี๋ยว พ่อจะดูก่อน เงียบเงียบเงียบ พ่อติ เดี๋ยวพ่อติเดี๋ยวพ่อติ จะดึงจะดึง
โอเคนะคะทุกคน ปวดคอจัง ว่ามีตั้ง20,000นี่
โอ้ขายดีจังเลยเว้ย
เย่โอเคเราไปซื้ออันนี้พวกนี้พวกนี้กัน ไป ไรไฟออกมา มันเหมือนห้องเก็บของ
มานี่มานี่มานี่
โอเค จุดเจ็ดมีตังอยู่แค่7,000อ๋อ ถังขยะ ถังขยะแล้วครับทำไมแพงจังเลยว่า5,000 บาทเลยเนี่ย
ถามว่า นี่
โอเค ไปเอาตังมา
สีดำเลย
เก็บตังค์ด้วยอย่าป้าตังค์ฉันนะไอ้พนักงาน
ระวังกิ่งตกเตียงไปนะ
ไปครับไปครับ โอเค ไปนะครับไปแล้วครับ อยากเล่นไปด้วยอยากนอนไปด้วยจังเลย จะว่าไปมันก็ลำบากเหมือนกันนะครับเนี่ย นอนเล่นไปครับ เก็บตังค์เก็บตังค์ โอ้ย จะว่าไปปวดคอเหมือนกันนะครับเนี่ย ลูกค้าก็ต้องการกระทะเดี๋ยวรอก่อน อยากได้ลูกจ้างจังเลยเนี่ยอุ้ย ก็ต้องการรวยเร็วหน่อยสิ โอ้ย ลูกค้าได้กระทะหรือว่า เท่าไหร่อ่ะ โอ้3โอเค ไป เดี๋ยวแบบเดียว ผนัง ยังมีอีกหรือ ไป กันมา อ๋อห้องน้ำไง ส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับว้าว โอเคตังหมดแล้วนะจ๊ะ อยากได้ชั้นสองจังเลยเนี่ยโอ้ยเงินนิดโอ้ย มา โอเคไปครับทุกคน ขอรอนะครับขอโทษให้ที่ให้รอนะครับลูกค้า โอ้ยอยากวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ แต่เสือต้อง รูปประกันสอบสเกอร์หรือแบบเอ้ย เขาจะสร้างแบบแล้วก็ต้องใจต้องการรอบล็อกเลยนะครับ201คน จะคนอันนี้ควรจะให้210 บาทโอ้โห210 บาทมันดูแบบ ฟังแบบ ดูก็แปลกและน่าเชื่อแบบนี้ โอเค เก็บตัง ไป มาคือ ลูกค้าได้กระทะกันหรือยัง เฮ้ยผมเจอผีวิญญาณมากินร้านหมูกระทะฉันยังไงให้เป็นวิญญาณเชื่อออกจากร้านหมูกระทะฉันเดี๋ยวนี้ วิญญาณเจ้าวิญญาณ ร้าย เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ไปจากไป จากปูดูกระเทอะ ตุ้งตูนไม่ก็แขน โอเค ไปไปไปโอ้ย ลูกค้าเดินช้าจริงๆแค่อยากได้วิ่งแล้วก็พอใจแล้วครับ ไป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  โอ้ย ออกใหม่นะครับออกใหม่ 19,000แล้ว ไปไปไป คงไปซื้อถังขยะก่อนนะถังขยะแพงจังเลยวะ 5,000 บาทกว่า แต่ห้องน้ำยังไม่เสร็จนะครับลูกค้าคุณลูกค้าไม่รู้สึกปวดฉี่หรือสักบ้างเลยเหรอครับคุณลูกค้า พนักงานเองรีบไปดูนั่งเลยนะลูกค้าเขาจะหิวเนี่ยเขาหิวอยู่แล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย ขอให้ลูกค้าจัดชุดใหญ่เต็มเต็ม จะตั้งเอาตั้ง ตั้งตั้ง โอ้ยกระทำจะตั้งกลางโว้ย หิวข้าวจังเลยทุกคน ไม่ได้กินข้าวแล้วอ่ะโอ้ยอยากกินมาม่า คุณรู้จักกันนี้ไหมผมไอ้มาม่าที่เป็นลูกทรงสีเขียวอ่ะนั่นแหละผมเรียกมาม่านั้นว่ามาม่าเขียว มาม่าเขียวเลยไม่รู้จะเรียกชื่อแบบไหนเนาะเดี๋ยวค่อยมาตรงไหนนะครับ โอเค ห้องน้ำห้องน้ำ ไป ไป ผนังผนัง โอเค แฟนดังเลยบอย โอเคทุกคนผมขอ อันนี้กันเดี๋ยวไปนี่กัน ขอไปจบคลิปตรงป้ายร้านแล้วกันนะ จบตรงนี้แหละ โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องแบสมาด้วยครับทุกคน บ๊ายบายครับ